สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาถึงคิวรถเล็กๆ กระทัดรัดน่ารักแบบนี้กันบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไซส์แบบนี้นะคะ กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS Hatchback คันนี้ค่ะ รับรองว่าได้ไปคุ้มแน่นอน เราไปดูกันเลยว่า คันนี้ดียังไง ไปเลยค่ะ กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS Hatchback คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวมุก Platinum White Pearl นะคะ ซึ่งมีเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องยนต์เพียง เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี แต่ว่าให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าด้วยกันนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นี่พุ่งมากนะคะ ต้องขับแบบประคับประคองดีๆ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ แล้วก็รองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับความเท่ค่ะ เพราะว่าเราแต่งพิเศษเพิ่มล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบห้า ชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรุ่น RS รอบคันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ ด้านท้ายฝาท้ายกันบ้าง นี่เลยเปิดออกมานะคะ ซึ่งความพิเศษของรถรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ
เบาะพับราบ
เบาะพับราบ เบาะพับราบที่ไม่ใช่น้ำตกนั่นเองเปล่าอ่ะเดี๋ยวพับให้ดูนะคะว่าความพับราบของเขาเนี่ยจะราบขนาดไหนอ่าก็คือราบไปเลยนะคะ โดยเราสามารถที่จะบรรจุสัมภาระได้ตรงนี้นะคะ ก็โอเคมาก จุได้แบบอีกเยอะเลยนะคะ เรามาดูข้างในกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้ นี่การตกแต่งของเขานะคะ ก็มีความเป็นสปอร์ตอยู่นะคะ โดยเบาะหนัง อันนี้ก็จะเป็นเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สลับกับหนัง เป็นเบาะสไตล์สปอร์ตนั่งสบายๆนะคะ ที่นั่งของคนขับเนี่ยนะคะ มองตรงไปก็จะเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็รวมไปถึงพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ปุ่มปรับต่างๆนะคะ ให้เราได้ปรับกันแบบว่าสบายๆนะคะ ใช้งานได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงนะคะ การตกแต่งนะคะของคอนโซลด้านหน้านี่เน้นความเป็นสปอร์ตนะคะ มีการเดินด้ายแดงด้วยแดงดำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสปอร์ตของรถคันนี้นะคะ ในสไตล์ของรุ่น RS นั่นเองอ่ะ เรามาดูค่ะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นจอที่สามารถทัชสกรีนได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Android Auto อันนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนี่นะคะ ปุ่มปรับต่างๆ นี่เลยน่าใช้มากๆนะคะสำหรับรถคันนี้ก็พร้อมใช้งานนะคะ ไฟติดนี่ เห็นไหมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ด้านหลัง อันนี้เป็นไฟด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ถ้าเราไม่ได้พับเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีพนักวางแขนตรงนี้ด้วย แล้วก็พร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำนะคะ นั่งกันแบบสบายๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะเป็นรถไซส์เล็กๆนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะบรรจุสัมภาระได้มากมายนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้โดยสารด้วยนะคะ นั่งกันแบบสบายๆ ไม่ได้อึดอัดมากมายนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับข้อดีของเครื่องยนต์ขนาดนี้นั่นก็คือในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ก็ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ประมาณ สิบสามถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การขับขี่ของคุณนะคะ เอาละมาดูถึงเรื่องราคากันบ้างว่าคุ้มมากน้อยแค่ไหนกับรถแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น top option นั่นแหละ ราคานะคะเราตั้งอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ซื้อเงินสดก็ได้ค่ะ มาลองขับกันได้นะคะที่ BIGAPPLE Car ค่ะ